ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมครับพรานมอสริมมูลครับผม มานั่งดูผึ้งครับนี่ให้แม่กำลังดูจัดหาทางครับว่ามันบินไปทางไหนด้วยครับ นี่ครับแม่ผึ้งกินน้ำครับ โอ้ยังเช้าๆก็ยังกินอยู่ครับ บินไปหลายทางครับแต่ไม่รู้ว่าเขาตีหรือยังครับ นะครับผึ้งมันบินมั่วเลย บินยังเยอะครับ นี่ครับ ผึ้งกินน้ำเต็มเลย นะครับ หลายทางเลย นะครับ ยังไม่รู้ครับว่าเขาตีหรือยังนะครับแต่ว่าผึ้งมันบินเยอะ โอเคครับเห็นทางมันไปทางนี้แล้วก็ทางนู้นแล้วข้างหลัง นะครับ ก็จะตามดูครับว่าเขาตีหรือยังนะครับ โอเคครับพี่น้องไปเดี๋ยวผมไป ตามดูสักครู่ครับผม ถ้าเป็นผึ้งเขาตีแล้วก็แล้วไปนะครับจะได้ตามบนใหม่ครับผม อุ้ยผมเดินมาเป็นกิโลครับผม ตามผึ้งลัง หาไม่เห็นครับนุ่นผมเดินอ้อมไปนู่นก่อนที่แรกเดินอ้อมไป หาผึ้งไม่เห็นครับ โอ้โหโคตรสุกเลยครับพี่น้อง โอ้โห เดินเป็นกิโลเลยครับ <coughs> เลยให้แม่ครับหลุดมาหาครับ ผึ้งอยู่สูงๆเลยครับ ต้นอะไรแค่ทราย ครับผมนี่ นู่นครับผึ้ง รังใหญ่อยู่ครับ ย้อนแสงแล้วนึงพี่น้องตอนนี้ฟ้าก็มืดมัว นะครับเหมือนฝนจะมาครับผม ต้นแค่ทรายครับ โอ้สูงอยู่นะครับตีทอยขึ้น ไป มองไม่เห็นครับผม บางทีเหลี่ยมอื่นก็มองไม่เห็น นะครับ ขนาดว่า ผึ้งมันอยู่กันนี่นะครับ <coughs> นี่ผมเห็นมองเห็นตรงนี้ เหมือนกิ่งใหม่เนี่ยมองไปมันเห็นพอดี นี่เดินกลับมา มองไปเห็นตรงนี้ เห็นตูดรังมัน <laughs> ผม ไปเกี่ยมตัวสักครู่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเกี่ยมตัวทำครบทำอะไรแล้วก็มาลุยกันครับผม ไป ครับผม ขึ้นมาแล้วครับผึ้งกระหนวดโอ้ อุ้ยตอดมืออุ้ย ครับผม พันเต๋าอยู่ข้างล่างครับผมมาเจอกันในป่าครับผม โอเคครับนี่รังครับสวยๆครับ เต็มแผ่น น้ำก็สวยๆครับอู้จะพึ่งตอดมือเจ็บอุ้ย โอเค เดี๋ยวหามุมตั้งก่อนครับพี่น้องโอเคครับผม อู้ หล่ำตะมือนี่แหละ ครับผมครับพี่น้อง อู้อยู่นานก็ยีคือยีตอดใหญ่ เออตอดมือ อู้ เออ เดี๋ยวเอาใหญ่เลย อู้ตอดมือสามแม่สี่แม่โอ้ เจ็บ อย่าตอดคอยเจ็บ อู้ตอดมือเจ็บ นี่ครับน้ำสวยๆ ปุ๊บ ครับน้ำสีสวยๆ อุ๊บ ไปครับพี่น้องไปหารังใหม่กันครับผม โอ้ ตอดมือเจ็บ ไปครับผม ครับผมเจออีกรังครับ ดูลิงปีนต้นไม้ครับ ต้นงิ้วด้วยว้าพันเต่า ต้นงิ้วครับผม มีไหมหมด พึ่งกันลังไม่ใหญ่ครับ อู้พึ่งไปอยู่นู่น ลังไม่ใหญ่แต่ไหนครับ นี่นี่ นี่ <laughs> โอเคครับรอไปชมครับ
ถ้าไม่ปิวตกนะพ่อ
อยู่ข้างบนน่ะ เต๋าอย่าให้มันตอดเด้อเต๋า
พาเล็ดมาแต่ล้างแหลกนี่บอกมันได้กันไหนเนาะ
นี่ครับมาเจอพี่เขาพอดี <laughs> นี่ก็ได้หลายลังเหมือนกันครับ ถึงมิมโอ้โหน้ำ
ใหญ่อยู่หลัง
ข้าง เก็บมาหมดเลยครับ พรานเต๋ากำลังทำการแสดง จุดขบดา ไม่ใช่ให้เอาดิฟนาย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ โอ้ครับโอ้ได้ลังอยู่ ครับผม สวยๆอยู่ สะสมครับผม ไม่ต้องใส่ก็ได้ว่านาย เปิดหมวกกินไปเลย โอเคครับผมนะครับรอไปรับชม EP ที่2แล้วนะครับผม EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมก็ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจกันครับผม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมนะครับรอ ไปชม EP ที่2ครับผม